ทเป็นมหาลัยชีวิตของแรงงานลาวได้เป็นอย่างดี อยู่ว่าไผจะเรียนรู้ในแง่มุมใดเนาะ แล้วมาปรับใช้ ถือว่าถูกต้องที่สุดเนาะ บ่มีประเทศใดที่ว่าเฮาสามารถไปแล้วบ่ได้เรียนภาษาต่างชาติ คนลาวเฮาเกิดมาแล้วฮู้ภาษาไทยเลยเนาะ มันง่าย
เป็นหยังสาวหล้าคืออยากนำเสนอเรื่องราวนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวหล้าก็มาสะดุดกับคำว่า ไทยเปรียบเหมือนมหาลัยชีวิตของแรงงานลาวว่าซั่น สาวหล้าได้ดีกว่าได้รับใบปริญญาด้วยซ้ำ ก็เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้โอกาส เป็นประเทศที่ให้ทุกอย่างที่สาวหล้ามี ณ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าถึงใช้คำว่าภูมิใจ ซาบซึ้ง นึกถึงบุญคุณเนาะพี่น้อง ฮักประเทศไทยส่ำกับบ้านเจ้าของ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาค่อนข้างสิค่ำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 กว่าแล้วพี่น้องจ๋า ว่าสิถ่ายคลิปตอนเช้าก็บ่มีไผเอาลูกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเที่ยงก็ให้เอื้อยเพิ่นมาอยู่นำ แล้วก็สาวหล้าก็มีภารกิจต่อเนาะพี่น้อง ก็คือเอาปลาขึ้นมาขายให้ลูกค้าเนาะพี่น้อง ทางลูกค้าเพิ่นก็สั่งออเดอร์ปลามา 4 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยให้พ่อแพตตี้เอาปลาขึ้นมาขายเนาะพี่น้อง ปลาบ่อสาวหล้าก็เบิดคักเบิดแน่แหละเด้พี่น้อง บัดทีนี้นะ ลูกค้าสั่งมา 4 กิโล บ่ได้ให้เขาเจ้าซ้ำพี่น้องจ๋า ได้แต่ 3 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อก่อนนี่ก็ลูกค้าก็ออเดอร์มา 15 กิโลพี่น้อง แต่บ่มีปลาขึ้นมาขายให้เขาเจ้า ก็เลยปฏิเสธไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางลูกค้าก็เลยส่งมาบอกว่า อันอย่างบ่ได้ก็จัก 2-3 โลบ่ได้บ่ พอได้กินว่าซั่น ก็เลยให้พ่อแพตตี้ลงไปเคาะบ่อเพื่อจะเอาปลาขึ้นมาขายให้เขาเจ้าเนาะพี่น้อง ก็เบิดคักเบิดแน่แล้วพี่น้อง ปีนี้ก็ค่อนข้างสิโอเคอยู่เนาะพี่น้อง บ่ถึงขั้นว่าขาดทุน แต่ก็ได้กำไรมาเล็กน้อยเนาะพี่น้อง บ่ได้ส่ำปีที่แล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็มีเรื่องราวของแรงงานลาวมาเว้าให้พี่น้องฟังอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังสาวหล้าคืออยากนำเสนอเรื่องราวนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวหล้าก็มาสะดุดกับคำว่า ไทยเปรียบเหมือนมหาลัยชีวิตของแรงงานลาวว่าซั่น สาวหล้าสะดุดคำนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวหล้าเคยคิดและก็เคยเว้าลงไปเนาะว่า ประเทศไทยอะค่ะ คือมหาลัยชีวิตของสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็เห็นคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้อง ทางอันเจ้าของคลิปเพิ่นก็แทนตัวเจ้าของว่าเป็นอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็เลยอยากฟังในสิ่งที่เพิ่นเว้าหั้นนะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเว้าออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังคือใช้คำว่าไทยเปรียบเหมือนมหาลัยชีวิตของแรงงานลาวเนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนำเสนอเรื่องราวนี้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวหล้าก็เคยเป็นแรงงานลาวมาก่อนหั้นนะพี่น้อง และสาวหล้าก็เคยคิด ใช้คำว่าบ่แม่นว่าเคยคิดนะ สาวหล้าก็ใช้คำนี้เนาะพี่น้อง ประเทศไทยคือมหาลัยชีวิตของสาวหล้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ໄທເປັນມະຫາໄລຊີວິດຂອງແຮງງານລາວໄດ້ເປັນຢ່າງດີ ຢູ່ວ່າໃຜຈະຮຽນຮູ້ໃນແງ່ມຸມໃດເນາະ ແລ້ວມາປັບໃຊ້ ຖືວ່າຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດເນາະ. ບໍ່ມີປະເທດໃດທີ່ວ່າເຮົາສາມາດໄປແລ້ວບໍ່ໄດ້ຮຽນພາສາຕ່າງຊາດ. ຄົນລາວເຮົາເກີດມາແລ້ວຮູ້ພາສາໄທເລີຍເນາະ ມັນງ່າຍເດີ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນແຮງງານບ້ານເຮົາ ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຮູ້ພາສາອັງກິດ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງຮູ້ພາສາຫວຽດ ພາສາຈີນ ຖ້າວ່າທຽບກັບປະເທດອື່ນ. ຖ້າວ່າໄປອັນນ່າເກົາຫຼີກໍຕ້ອງຮຽນພາສາເກົາຫຼີຊີ້ນີ້. ເລື່ອງພາສາ ການດຳລົງຊີວິດນີ້ມັນຈະງ່າຍເດີ. ເຮົາກໍສາມາດທີ່ເຮັດວຽກແລ້ວຮຽນຮູ້ໄດ້ກັບນາຍຈ້າງຫັ້ນງ່າຍເນາະ ເພາະວ່າເວົ້າເຂົ້າໃຈພາສາກັນເດີ. ທຽບກັບປະເທດອື່ນເດ ສົມມຸດວ່າໄປເກົາຫຼີ ອາຈານເຊື່ອວ່າເຮົາອາດຈະໄດ້ເງິນຫຼາຍກວ່າເນາະ ແຕ່ວ່າເຕັກນິກວິທະຍາສາດເນາະ ຫຼືວ່າວິທີການເຮັດວຽກຂອງເຂົາ ສິ່ງທີ່ເຂົາເຮັດຢູ່ບ້ານເຂົານະ ມັນໄກຈາກບ້ານເຮົາ ມັນຈະເຂົ້າໃນທຳນອງທີ່ວ່າເຮັດວຽກແລ້ວໄດ້ແຕ່ເງິນເດີເນາະ. ຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ວ່າມັນໄກຈາກບ້ານເຮົາ ມັນບໍ່ຄືກັບໄທທີ່ວ່າມັນໃກ້ຄຽງກັນເນາະ. ເຮົາສາມາດທີ່ຈະເລືອກວຽກທີ່ວ່າມັນເໝາະສົມກັບເຮົາ ແລ້ວມາປັບໃຊ້ຢູ່ບ້ານເຮົາໄດ້ ຖ້າວ່າເຮົາຄິດເຖິງອະນາຄົດໄດ໋. ຖ້າເຮົາຄິດເຖິງໄດ້ເງິນຫຼາຍໆ ແລ້ວລະຢ່ານີ້ກະບໍ່ຈັກຊິວ່າເນາະ ກະແລ້ວແຕ່ຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ຄວາມຄິດແຕ່ລະຄົນຫ້າມກັນບໍ່ໄດ້. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ມັນງ່າຍກໍຄືນີ້ແຫຼະ ໄທນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນປັດຈຸບັນນີ້ຄົນລາວເຮົາໄດ້ປຽບ ແຮງງານລາວໂຄດໄດ້ປຽບເລີຍເນາະ ທີ່ໄປເຮັດວຽກຢູ່ໄທ. ຍ້ອນຫຍັງຈຶ່ງໄດ້ປຽບ? ມັນຈະມີສອງປະເດັນເດີ. ປະເດັນອັນທີໜຶ່ງກໍຄື ປັດຈຸບັນນີ້ປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົາຄືໄທເນາະ ກັບກຳປູເຈຍ ເຂົາກໍຜິດກັນນະ ເຂົາເຈົ້າຜິດກັນ ປິດຊາຍແດນໄປມາ ໄທຂາດແຄນແຮງງານເນາະ ແຮງງານຕ່າງຊາດທີ່ເຂົ້າມາເຮັດວຽກເນາະ ໂດຍທີ່ວ່າຂາດ ບໍ່ໄດ້ເອົາແຮງງານຈາກຂະເໝນເນາະ ຈະໄດ້ມາເອົາແຮງງານຈາກຝັ່ງພະມ້າ ຝັ່ງລາວ. ແຕ່ວ່າລາວເຮົາໄດ້ປຽບເນາະ ໄດ້ປຽບຢູ່ບ່ອນວ່າພາສາງ່າຍເດີ ແລ້ວຄົນລາວກະເຮັດວຽກກະໄຄແນ່ເນາະ <laughs> ຄືວ່າພາສາງ່າຍເຂົ້າໃຈກັນແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ນາຍຈ້າງຄົນໄທຫຼາຍຄົນກະມັກແຮງງານຄົນລາວເດີ. ຍ້ອນຈັ່ງຊັ້ນມັນຈຶ່ງເປັນໂອກາດດີໃຫ້ເຮົາເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາເຮັດວຽກນະ ທີ່ວ່າຈະໄດ້ເກັບເງິນເປັນກອບເປັນກຳ ແລ້ວສົ່ງເງິນກັບມາສ້າງສາພັດທະນາ ແລ້ວກໍມາຕໍ່ຍອດຕົວເອງເດີ. ອັນທີສອງມາ ຂໍ້ດີກໍຄືເຮົາຕ້ອງມາເບິ່ງໃນປະຊາກອນເນາະ ໃນປັດຈຸບັນ ແລ້ວກໍຕໍ່ໄປໃນອະນາຄົດເດີ ປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ມີປະຊາກອນເຖົ້າຫຼາຍ ຜູ້ສູງອາຍຸຫັ້ນນະເນາະ ຄົນເກີດໃໝ່ນີ້ຢາກໜ້ອຍລົງເດີ. ຍ້ອນຈັ່ງຊັ້ນປະຊາກອນເຖົ້າຫຼາຍ ມັນຈະເຈີບັນຫາເລື່ອງແຮງງານ ເລື່ອງແຮງງານຫັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນວ່າແຮງງານຄົນໜຸ່ມເນາະ ປະເທດໄທມີແຕ່ອາຍຸສູງ ມີແຕ່ຜູ້ເຖົ້າຊີ້ນີ້ ເລື່ອງຕ້ອງການແຮງງານນີ້ກໍຫຼາຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນແຮງງານ ພື້ນຖານແຮງງານຂຶ້ນມາລະດັບອັນນ່າ ມືອາຊີບ ຊີ້ນີ້ຫັ້ນເນາະ. ແຕ່ຄັນເປັນວິຊາການເປັນອັນໃຫຍ່ໆແທ້ກະແຮງງານຕ່າງຊາດເຮົາກະສູ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄຫວເນາະ. <laughs> ມັນຈະເປັນຈັ່ງຊັ້ນເດີ. ຕະຫຼາດແຮງງານຕ້ອງການຫຼາຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າພົບບັນຫາແບບນີ້ໃນປັດຈຸບັນ ແລະ ໃນອະນາຄົດ ເຮົາກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງທີ່ວ່າສາມາດປ້ອນທາງດ້ານແຮງງານໄດ້ເນາະ. ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍຢ່າເນາະ ເຮົາໄປກໍຍ້ອນວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ໄດ້ເງິນນຳ ໄດ້ຄວາມຮູ້ນຳ. ອາຈານແນະນຳວ່າໃຫ້ຕັ້ງໃຈເນາະ ວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເຮົາກໍສາມາດທີ່ຈະມາຕໍ່ຍອດໄດ້ ມີທຶນ ມີອີ່ຫຍັງຕ່າງໆມາຕັ້ງເນາະ. ເຫັນຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າຢູ່ໄທກໍເຂົ້າມາຄອມເມັນວ່າ ເຮັດອັນນັ້ນເຮັດອັນນີ້ ມີເປົ້າໝາຍ ມີອັນນ່າ ຄວາມຝັນຊີ້ນີ້ ກໍດີໃຈເນາະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີ ສູ້ໆຕໍ່. ດຽວກັບມາແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນເນາະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທກໍຄືປະລິນຍາຊີວິດຂອງຄົນລາວ. ອັນນີ້ຫະເປັນສິ່ງທີ່ສາວຫຼ້າບໍ່ຖຽງເນາະ ມັນເປັນເລື່ອງຈິງນະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍສ່ວນຕົວຂອງສາວຫຼ້ານີ້ ສາວຫຼ້າເປັນຄົນທີ່ບໍ່ໄດ້ຈົບສູງເນາະ ສາວຫຼ້າຮຽນຈົບແຄ່ ມ.3. ໃນສະຖານະຂອງສາວຫຼ້ານີ້ເກີດຢູ່ໃນຄອບຄົວທີ່ທຸກຍາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີວັນເລີຍຊິໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ຮຽນແຄ່ອ່ານອອກຂຽນເປັນນີ້ກໍຄືໂຊກດີແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ທັງພໍ່ທັງແມ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ປິດກັ້ນເລື່ອງການຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເຮົາຮູ້ດີວ່າພໍ່ກັບແມ່ເຮົາຄືຊິບໍ່ມີປັນຍາສົ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້ານີ້ຕັດສິນໃຈຈົບ ມ.3 ແລ້ວ ສາວຫຼ້າຕັດສິນໃຈໄປຫາເງິນຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຊ້ຄຳວ່າປະເທດໄທນີ້ຄືປະລິນຍາຊີວິດຂອງສາວຫຼ້າເນາະ. ໃຊ້ຄຳວ່າໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທນີ້ຫະ ດີກວ່າໄດ້ຮັບໃບປະລິນຍາຢູ່ປະເທດລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງສາວຫຼ້າຄືໃຊ້ຄຳນັ້ນ? ເພາະວ່າສາວຫຼ້າເລີ່ມແຕ່ອາຍຸສາວຫຼ້າຍັງນ້ອຍ ສາວຫຼ້າໄດ້ໄປປະຕິບັດງານຈິງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືແບບວ່າເຮົາເລີ່ມເລີຍ ເຮົາເກັບເລີຍ ເຮົາຫາໄດ້ເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄົນທີ່ໄປຮຽນຕໍ່ເພື່ອໄປເອົາໃບປະລິນຍານະ ເຂົາເຈົ້າຍັງຕ້ອງເສຍຄ່າຮຽນ ພໍ່ແມ່ຍັງຕ້ອງເສຍເງິນອີກຫຼາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຍັງມີການລົງທຶນອີກຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດສຸດທ້າຍແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄົນທີ່ມີໃບປະລິນຍານັ້ນກະຍັງຖິ້ມໃບປະລິນຍາເພື່ອໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍຄົນເດ້ ສາວຫຼ້າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄຳວ່າທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງ. ໃຊ້ຄຳວ່າຫຼາຍຄົນທີ່ຖິ້ມໃບປະລິນຍາທີ່ຫວງທີ່ແຫນ ແລ້ວໄປຮັບຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນໃກ້ຕົວສາວຫຼ້ານີ້ກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືເປັນລູກຂອງນ້າເນາະ ຮຽນຈົບ ປ.ຕີເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຖິ້ມໃບປະລິນຍານັ້ນ ເພື່ອໄປເຮັດງານຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳຢູ່ປະເທດໄທຈົນຮອດທຸກມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ถามว่าคนจบปริญญานี่ได้ค่าแรงเท่าใด สาวหล้าบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าสาวหล้าบ่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้อง สาวหล้ากลับมาอยู่บ้าน 3 ปีแล้ว สาวหล้าก็ยังบ่เคยไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่สาวหล้าก็ฟังเขาเจ้าเว้ามาก็คือ 3 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ จบปริญญาคืออยู่ใน 3 ล้านหา 4 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สาวหล้าก็ฟังเขาเจ้าเว้ามาเด้อพี่น้อง สาวหล้าก็บ่ได้การันตีว่ามันได้ส่ำนี้จริงแบบบ่เนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างอยู่ประเทศไทยอะ เฮาบ่ต้องเรียนรู้หยังเลย คนลาวใช้คำว่า 90% ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เว้าภาษาไทยออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาแทบสิบ่ได้ลงทุนหยังเนาะ คืออย่างอาจารย์เพิ่นบอกว่า ไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีน่ะ เฮาได้หลายกว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยแน่นอน แต่มันมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ไปเกาหลีคืออย่างบ้านสาวหล้านี่ก็มีคนหนึ่งที่ไปเกาหลีเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายบ่ต่ำกว่า 80,000 บาทเนาะ ค่าใช้จ่าย ถ้าหากว่าบ่มีเงินก็คือเอาที่ดินไปจำนองหั้นนะพี่น้อง และก่อนเฮาสิไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเขาเจ้าได้ เฮาต้องเรียนภาษา เฮาต้องเตรียมพร้อมหลายๆอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นประเทศจีน บ่ว่าสิเป็นเกาหลี เฮาต้องเรียนภาษาเขาหั้นนะพี่น้อง แต่สำหรับประเทศไทย เฮาบ่ต้องเรียนเลย เฮามีแค่แต่เกียมใจเฮาให้พร้อม และก็พร้อมพาสปอร์ตหนึ่งหัว และก็เงินค่าเดินทางแค่นั้นหั้นนะพี่น้อง เฮาเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เฮาบ่ต้องปรับตัวอิหยังเลย เพราะว่าประเทศไทยกับประเทศลาวใกล้กันหั้นนะพี่น้อง ภาษาการเว้าการจากะเว้ากันเข้าใจโดยที่บ่ต้องใช้ล่ามแปลเนาะพี่น้อง อาหารการกินกะกินคล้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ วัฒนธรรมต่างๆ เฮากะคล้ายกัน เฮาแทบสิบ่ต้องปรับตัวอิหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ค่ะ ใช้คำว่าปริญญาชีวิตที่แท้จริงของคนลาว ใช้คำว่าหลายแสนคนเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะครอบครัวสาวหล้า เป็นปริญญาชีวิตที่ดีสุดๆเนาะ ใช้คำว่าโคตรดีเลยแหละ ถ้าหากบ่มีประเทศไทย สาวหล้าบ่ฮู้เลยว่าชีวิตของครอบครัวสาวหล้าสิไปแบบใด เพราะว่าต้นกำเนิดของสาวหล้าเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน กว่าสิได้เครื่องนุ่งของถือ กว่าสิได้กินขนมนี่บ่แม่นของง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็เฮ็ดสุดกำลังแล้ว เฮาบ่ได้โทษพ่อแม่เนาะ เพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่าสถานะครอบครัวเฮาเป็นแบบใดหั้นนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ บอกเลยว่าบ่ฮู้เลยชะตากรรมชีวิตสิเป็นแบบใด คือสิบ่ได้มานั่งสบายใจอยู่บ้าน ณ ตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวหล้าบอกตามตรงนะ สาวหล้าไปประสบความสำเร็จอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ สาวหล้ามีชีวิตที่ดีขึ้น ชีวิตครอบครัวของสาวหล้าดีขึ้นย้อนประเทศไทย สาวหล้าถึงใช้คำว่าบ่เคยลืมบุญคุณของประเทศไทย สาวหล้าถึงใช้คำว่าประเทศไทยคือบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นที่สุด ก็คือว่าเฮาไปเฮ็ดงานประเทศไทยแล้ว เฮาได้ทุกอย่างในสิ่งที่เฮาต้องการหั้นนะพี่น้อง มีบ้าน มีเฮือน มีรถ ມີຊັບສິນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນທຸກມື້ນີ້ກໍຍ້ອນປະເທດໄທເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນວ່າສາວຫຼ້າອວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຫາກບໍ່ແມ່ນຄວາມຈິງ ສາວຫຼ້າຊິບໍ່ເວົ້າອອກມາຈາກປາກສາວຫຼ້າແນ່ນອນ. ສາວຫຼ້າຊິເວົ້າເປັນລ້ານຄຳ ເປັນລ້ານຄັ້ງ ສາວຫຼ້າກໍຍັງຢືນຢັນວ່າສາວຫຼ້າມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນຍ້ອນປະເທດໄທ ແລະກະສາວຫຼ້າບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າສາວຫຼ້າບໍ່ຮັກປະເທດລາວ ສາວຫຼ້າກໍຮັກປະເທດລາວຂອງສາວຫຼ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ປະເທດໄທເປັນອີກໜຶ່ງປະເທດທີ່ສາວຫຼ້າຮັກເນາະ ເພາະວ່າປະເທດໄທໃຫ້ຊີວິດທີ່ສວຍງາມກັບສາວຫຼ້າ ແລະກໍຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄຳວ່າປະເທດໄທຄືປະລິນຍາຊີວິດຂອງຄົນລາວ ສາວຫຼ້າບໍ່ຖຽງ ສາວຫຼ້າບອກເລີຍວ່າສາວຫຼ້າໃຊ້ຄຳນີ້ ນະທຸກວັນນີ້ ສາວຫຼ້າໄດ້ດີກວ່າໄດ້ຮັບໃບປະລິນຍາດ້ວຍຊ້ຳ ກໍເພາະວ່າປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ໃຫ້ໂອກາດ ເປັນປະເທດທີ່ໃຫ້ທຸກຢ່າງທີ່ສາວຫຼ້າມີ ນະຕອນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຫຼ້າເຖິງໃຊ້ຄຳວ່າພູມໃຈ ຊາບຊຶ້ງ ນຶກເຖິງບຸນຄຸນເນາະພີ່ນ້ອງ ຮັກປະເທດໄທສ່ຳກັບບ້ານເຈົ້າຂອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືຄວາມຮູ້ສຶກຈາກໃຈຂອງສາວຫຼ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຫຼ້າກໍຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.